สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋า รอตัดตำลึงไม่ได้แล้วค่ะ เพราะกล้าผักย่าจ๋าพร้อมที่จะลงแปลงมากเลย แต่ตอนนี้แปลงผักย่าจ๋า เต็มหมดทุกแปลงแล้วค่ะย่าจ๋าจะมีโครงการทำแปลงผักใหม่ขึ้นมาอีก แล้ววันนี้ย่าจ๋าก็คงจะรอตัดตำลึงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตำลึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดแต่เดี๋ยวย่าจ๋าขอลง กล้าผักก่อนแล้วกัน เพราะว่า เอ่อมันจะ ยืดย้วยไปมากกว่านี้เนาะ วันนี้ย่าจ๋าก็ เนี่ยค่ะ อันดับแรก ย่าจ๋าก็มาดูนะว่าหอยเจดีมันมีไหม มันก็มี มันก็มีหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ อันเนี้ย อันนี้มันเป็นซากเก่าเนาะ อันนี้ซากเก่า ซากเก่าที่มันแห้งแล้ว เมื่อเช้าเมื่อเช้ามาดูล้อยางนี้ก็มีอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เจอเจอ เจอค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะ หอยเจดีเจอ อันนี้ตัวเป็นๆนะคะ เนี่ยบี้แล้วมีน้ำอย่างเงี้ยแสดงว่ายังเป็นๆอยู่ ก็มีอยู่บ้างค่ะ แต่จ๊ะจ๋าก็เสี่ยงเอาเนาะ เสี่ยงเอาว่า เออ เพราะว่ารอแดดอะไม่มีแดดค่ะช่วงเนี้ยยะจ๋าตากไม่ได้เลย นี่ค่ะเขาก็มีเนาะหอยเจดีอะแต่ยะจ๋าต้องรอลุ้นกันมากเลย เนี่ยอ่ะไปไหนแล้วล่ะร่วงไปไหนแล้ว เนี่ยบีบตายแล้ว เออ ต้องรอ ต้องลุ้นกันเอาเองมากเลยค่ะตอนเนี้ยคือ คือ มันตากไม่ได้มันไม่มีแดดเลยค่ะช่วงเนี้ยออกมาก็ออกมาแป๊บเดียวแดดอะเดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะฝนตกอีกเนี่ยแปลงเนี้ย ล้อยางเนี้ยหลายตัวเลยนะคะ หลายตัวแต่มันรอตากแดดไม่ได้ค่ะ มันรอตากแดดไม่ได้แล้วดินของยายจ๋าก็ ก็ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ถ้าเอามาลง ยายจ๋าชั่งใจอยู่ แปลงเนี้ยรู้สึกว่าหอยเจดีจะเยอะเนาะ เยอะเยอะกว่า เยอะกว่า ล้อยางนี้ล้อยางนี้ยายจ๋าคุยดูไม่มี ไม่มีเลยค่ะอ่ะสรุปแล้วว่าล้อยางนี้ยายจ๋าจะเอาดินออก เอาดินออกให้เกือบหมดเลยค่ะ แล้วก็จะเอาดินใหม่มาลงปลูก ถ้าให้มันมีหอยเจดีก็ให้มันมีน้อยที่สุดเนาะ ทำเหมือนทำเหมือนทำเหมือนสองล้อยางนู้นที่ยายจ๋าลงฟิลเล่ที่ลงคลิปไปนะคะนะสองล้อยางนั้น ยายจ๋าจะโกยดินออกแต่อันนี้น่าจะโกยออกเยอะหน่อยเดี๋ยวยายจ๋าต้องดูก่อนนะคะว่าสภาพ มันเป็นยังไง ก็ ดินที่ยายจ๋าปลูกไว้มันก็ร่วนดีแล้วเนาะถ้ารอบหน้ายายจ๋าตากดินเสร็จยายจ๋าก็ผสมแค่ขี้วัวอย่างเดียวค่ะเพราะว่าดินมันฟูมากแล้ว ฟูมากแล้วเดี๋ยวถ้าใส่อย่างอื่นมากไปเดี๋ยวเขาก็จะเก็บน้ำน้อยเกินไป เดี๋ยวนี่ค่ะขนาดโกยมาแบบนี้ยังเจอเรื่อยเลยเนี่ยค่ะหอยเจดีเหลืองๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะ แสดงว่าแปลงเนี้ยหอยเจดีย์ยังยังเยอะอยู่ ก็ ก็ตัดสินใจแล้วว่า โกยดินออก โกยดินออกแล้วก็ เอาดินที่ผสมมาลงปลูกเพราะว่าต้องรีบปลูก ตอนนี้แล้วค่ะยายจ๋าเตรียมแปลงเสร็จยายจ๋ารดน้ำเสร็จยายจ๋าก็ปลูกเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะยายจ๋าก็โกยดินขึ้นมาแบบนี้แหละ โกยดินขึ้นมาแบบนี้แหละโกยมาคลุกๆให้เข้ากันข้างล่างแล้วยายจ๋าก็เกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันอันนี้ยายจ๋าทำไปแล้วนะคะ คือโกยดินขึ้นมาเหมือนกันเหมือนล้อเนี่ยค่ะโกยดินขึ้นมาแล้วก็เกลี่ยให้เสมอกันแบบเนี้ยแล้วยายจ๋าก็จะโรยนะคะขี้วัวยายจ๋าร่อนหยาบนะคะไม่ได้ร่อนละเอียด ก็ กะปริมาณเอาเลยค่ะ ยายจ๋าใส่ไปละสี่ประมาณสี่กำมือละ ห้ากำมือก็คือประมาณว่าโรยให้ทั่วแปลงนะคะ นี่ค่ะ ก็โรยให้ทั่วเลยค่ะ หกกำมือ เจ็ดแปดกำมือก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็ยังไม่ต้องใส่มากเดี๋ยวมันจะดินเขาจะร้อนจัดเกินไปนะคะ เพราะว่าขี้วัวมันไม่ได้หมักเนาะ ยายจ๋าก็รู้นะคะว่ามันไม่ได้หมักแต่อย่างยายจ๋าเคยบอกมาทุกทุกคลิปทุกคลิปว่า ถ้ากล้าผักยายจ๋าพร้อมลงอ่ะยายจ๋าก็เสี่ยงเอาว่าเขาจะ เขาจะรอดไหมเขาจะงามไหมเขาจะโอเคไหมแล้วเราก็คลุกพยายามคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ คลุกเคล้ากับดินให้เข้ากัน ให้ขี้วัวไปแทรกอยู่ในดินให้มากที่สุด เพราะว่า เขาจะได้ลดความร้อน ลดลดความร้อนของของขี้วัว ดินเขาจะได้แทรกเข้ามาอยู่ ในเนื้อขี้วัวขี้วัวก็ได้แทรกไปอยู่ในเนื้อดินนะคะ ก็คืออลดความร้อนยายจ๋าก็รู้นะคะว่า เวลาเขาเกิดกระบวนการหมักอ่ะ เขาจะเกิดความร้อน แล้วอาจจะมีโรคพืช โรค แมลงมานะคะกับขี้วัวยายจ๋าก็ คือบางทีตัว แมลงตัวอะไรมันชอบนะคะ ก็ยายจ๋าก็รู้นะคะรู้ว่าทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้แต่ว่า คือ คือตอนนี้กล้าผักยายจ๋ารอไม่ได้แล้วแล้วมันไม่มีแดดเลยค่ะเนี่ยฝนจะตกอีกแล้ว คือแดดไม่มีทุกวันแล้วค่ะมีก็ออกมาแป๊บเดียว ออกมานิดเดียวเนี่ยยายจ๋าก็ใส่ไป แปดกรัมเก้ากรัมสิบกรัมเราก็ดูปริมาณเอานะคะ อีกกรัมหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวยายจ๋าจะคลุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็ผสม ผสมเข้าไปแบบเนี้ย ผสมเลย ผสมให้เข้ากันได้มากที่สุด ผสมให้เข้ากันกับดินให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าที่ยายจ๋ารู้ว่า ขี้วัวเขาร้อนเพราะเวลาที่ยายจ๋าทำปุ๋ยหมักอะ ทำปุ๋ยหมักอะ ถ้าหมักทิ้งไว้ สักสองสามวันเนี่ยไปจับกระสอบดูเปิดกระสอบดู ร้อนเลยนะคะยิ่งถ้ามีรำอ่อนหรือมีแกลบด้วยนะคะ เขาจะแบบ มีลำอ่อนนะคะถ้าลำอ่อนนะควันขึ้นเลยเปิด ในกระมังในกระสอบปุ๋ยเปิดออกมานี่มันควันขึ้นเลยนะคะ คือมีไอไอร้อนขึ้นค่ะมันไม่เชิงกับเป็นควันร้อนแบบนั้นนะคะ ก็คือประมาณนี้ ยายจ๋าก็จะเตรียมดินประมาณนี้ ก็ให้เขาหมักในนี้แหละปลูกไปหมักไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วเราก็รดน้ำหมัก บำรุงเอาช่วงแรกๆที่เขายังไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ก็รดน้ำหมักปลาปลูกได้สักสามสี่ห้าวันแล้วก็รดน้ำหมักปลาได้แล้วค่ะ แล้วยายจ๋าก็จะคุมฟางนะคะ คุมฟางเสร็จก็เอาน้ำหมักเอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลดค่ะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลดเนาะ เขาจะได้ ให้ขี้วัวปลดปล่อยธาตุอาหารธาตุไนโตรเจนออกมาเลี้ยงพืชผักเรา แต่ว่า ช่วงแรกอาจจะ อาจจะมีความร้อนนะคะ ต้นพืชต้นผักอาจจะไม่งามอาจจะมีเหลือง ก็ อี เอ็ม ยายจ๋าก็หมดนะคะยายจ๋าไม่ได้ทำไว้ อืม ตอนเนี้ย ขาด อี เอ็ม ค่ะที่สวนยายจ๋า ยายจ๋าจะทำ อี เอ็ม ไว้ใช้เองและขยาย อี เอ็ม ไว้ใช้เองและพอซื้อมาขวดหนึ่งเลยยายจ๋าทำเอาใช้หมดแล้ว ก็ไม่ได้ทำใหม่นะคะ ก็คือยายจ๋าก็พลาดเองแหละ ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวต่อไปยายจ๋าจะพยายามวางแผนให้ดีกว่านี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ยายจ๋าก็จะ สองร้อยยางนี้เดี๋ยวคุมฟางเสร็จเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลดนะคะ ลดเสร็จยายจ๋าก็จะโกยดินอันนี้ใส่กระสอบปุ๋ย วันไหนแดดดีๆยายจ๋าถึงจะเอาออกมาตากค่ะ เอาออกมาตากเนาะ ตากเสร็จพอมันแห้งดีหอยจะดีตายหมดเลยยายจ๋าก็ จะเอา ปุ๋ยคอกขี้วัวลงไปคลุกรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะหอยยังมีเลยเห็นไหม ขนาดโกยอยู่แค่เนี้ย แปลงนี้ก็มารอลุ้นกันต่อนะคะเสี่ยงดวงดู <laughs> เสี่ยงดวงดูว่า เขาจะรอดจากหอยเจดีย์ไหม คือลุ้นกันเลยค่ะลุ้นลุ้นลุ้นไปกับยายจ๋านะคะ ลุ้นลุ้นไปพร้อมกันกับยายจ๋าว่าบ้านล้อยางเนี้ยใต้ต้นกระถินเนี่ย เขาจะรอดไหมเดี๋ยวยายจ๋าคุมฟางเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลด ลดเสร็จยายจ๋าปลูกเลยค่ะคงไม่มีแดดแล้ว ดูสิ ดูค่ะก้อนเบ้อเร่อเลยฝน เมฆมาฟ้าปิดไม่มีแดดค่ะ เดี๋ยวพอปลูกเสร็จเดี๋ยววัน เสาร์หรือวันอาทิตย์ เดี๋ยวตัดตำลึงค่ะ ตัดต้นกระถิน ก็สงสารนกด้วยค่ะนกก็อยู่ในนั้น ไม่รู้ว่าฟักไข่ไปยัง ต้องปีนขึ้นไปดูแล้วว่าเขาฟักตัวอ่อนหรือยัง เพราะว่ามันเจอฝนด้วยถ้าเราเอาออกหมดอะรังนกอยู่ตรงนั้นเขากำลังกกไข่อยู่ค่ะเขายังไม่ฟักตัวถ้าฟักตัวแล้วก็ดีไปนะคะ ถ้ายังไม่ฟักตัวยายจ๋าก็จะเหลือไว้กระหย่อมที่เป็นรังนกนะคะกันฝนให้เขา ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็คุมฟางนะคะ คุมฟางแล้วก็ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะก็เอาฟางฟางอันนี้คุมเลยยายจ๋าก็ไม่ อันนี้ต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็จะพามาดูค่ะ ว่ายายจ๋า สองร้อยยางนี้ สองร้อยยางนี้ยายจ๋าใช้ดินปรุงปลูกของยายจ๋าใส่ สองร้อยยางนี้ ยายจ๋า เอาขี้วัวคลุกผสม ปลูกเลยเนี่ยค่ะ อ่ะล้อยางที่หนึ่งนะคะ ที่สอง เอาดินเอาดินออกตาก ดินออกตาก ดินออกตากสองล้อยาง แล้วก็เอาดินใหม่เข้าไป แล้วก็คลุมฟางรดน้ำปลูก อ่าสองล้อยางนี้ เอา โกยดินเก่าไม่ได้เอาออก ไม่ได้เอาออกตาก เพราะไม่มีแดด ก็ดินยายจ๋าเหลือน้อยเหลือมันไม่ใช่เหลือน้อยแล้วค่ะ มันยังไม่ค่อยได้ที่ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งยายจ๋าก็ กะว่าจะเตรียมแปลงอีกหลายแปลงแล้ว ก็เพื่อเป็นการไม่เพิ่มภาระให้ตัวเองก็เลยจะเอาดินนี่แหละเอาขี้วัวลงไปคลุกนะคะร่อนร่อนหยาบๆลงไปคลุกกับดินเก่าในล้อยางเลย คลุกคลุกคลุกกันให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บคลุมฟางรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวยายจ๋าลงปลูกเลย ส่วนล้อยางนี้ยายจ๋าก็จะโกยดินออก ทำเหมือน อันนี้นะคะ ไอ้ที่คลุกขี้วัวมีแค่สองล้อยางนะคะแล้วล้อยางนี้ไม่ได้ตากดินไม่ได้ตากอ่าล้อยาง ไม่รู้หอยเจดีเขาจะ เขาจะ ยังอยู่เยอะผักเราจะรอดแค่ไหนก็มาช่วยลุ้นกันนะคะล้อยางนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พามา เตรียมดินได้หลายวิธีมันแล้วแต่หน้างานอย่างที่ยายจ๋าพูดละค่ะมันแล้วแต่หน้างานมันแล้วแต่ความพร้อมของต้นกล้าความพร้อมของดินสภาพอากาศด้วยค่ะมันไม่เอื้ออำนวยที่เราจะต้องตากดิน เราก็ต้องโกยดินเก่าออกแต่ล้อยางอ่ะที่จริงโกยออกก็ต้องตากในล้อยางด้วยนะคะเพราะว่ามันมีไข่หอยเจดีอยู่ด้วยเนาะก็ไม่เป็นไรยายจ๋าก็ลุ้นเอานะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าผักจะเป็นยังไงยายจ๋าลงปลูกยายจ๋าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกด แชร์กดไลค์ให้ยายจ๋าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ยายจ๋าก็เอากระสอบมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ วิธีการของยายจ๋าก็ใช้นี่เลยเนี่ยค่ะ ตักดินออกมาใส่กระสอบไว้ แล้วเอาไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ พอวันไหนมีแดดดีๆยายจ๋าค่อยเอามาตากนะคะยายจ๋าก็จะทำแบบนี้แหละ เพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมให้ ท้ายคลิปนะคะเพิ่มเติม นี่ค่ะตักออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะ ตักแบบนี้แหละออกไปให้ได้เยอะที่สุดเลยเดี๋ยวกิ่งไม้ยายจ๋าก็เอาเอาไว้รองก้นแปลงนี้นะคะ ก็จะมีใยที่ยายจ๋าลอง ลองก้นเนี่ยฟ้าร้องโคมโคมมาอีกแล้ว ตกแน่นอนค่ะ ยายจ๋าก็เดี๋ยวจะรีบลงกล้าผักให้มันเสร็จ เดี๋ยวยายจ๋าก็จะไปย้ายกล้าขึ้นช่ายต่อค่ะเพราะว่าดินที่ยายจ๋ามีอ่ะยายจ๋าก็เอาไว้ปลูกขึ้นช่ายเนาะใส่ถุงเพราะว่ากล้าขึ้นช่ายมันนานแล้วอยู่นาน ดินเขาน้อยใน ในกระบะเพาะนะคะมันก็เดี๋ยวเขาจะ เน่าตายซะก่อนนะคะเสียดาย เพราะว่าเมื่อก่อนยายจ๋าเพาะผักชีไว้อะ ก็ปล่อยให้เขาเน่าตายไปไม่มีที่ลงนะคะ มันมีประสบการณ์ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ โกยดินออกให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เอาดินผสมปรุงปลูกที่เราผสมไว้แล้วนะคะ มาเติม มาเติมแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ยายจ๋าดูก่อนนะคะ ว่าจะเอา เอ่อ ใบไม้มาลองไหม ถ้านั่นก็อาจจะเอาใบไม้มาลอง มาลองอีกหน่อยนึงค่ะ ค่ะ ค่ะเพิ่มเติมแค่นี้นะคะ วิธีตักดินออกของยายจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ ตักดิน ออกใส่กระสอบไว้ ยกเข้าร่ม รอแดดดีๆก็ตากนะคะ เพิ่มเติมค่ะ สวัสดีค่ะ